หนึ่งในมาตรการที่เอกชนเสนอว่าให้มีการคลายล็อกเพื่อให้เปิดกิจกรรมเศรษฐกิจบางอย่าง เช่นร้านอาหาร เช่นฟิตเนส เช่นสปานวดไทยในห้างต่างๆ คือจะมี Covid Health Pass หรือว่าบัตรรับรองสุขภาพว่าฉีดวัคซีนแล้วเพื่อสามารถเข้าไปใช้บริการต่างๆได้ โดยที่พนักงานเองก็มีการฉีดวัคซีนและก็มีบัตร ยืนยันว่าได้ฉีดครบ ผู้ใช้บริการก็มีบัตรโควิด Pass เพื่อแสดงว่าตัวเองได้ฉีดวัคซีนแล้วครบ ตัวอย่างมีใช้ที่ฝรั่งเศส และก็บางรัฐในสหรัฐ ประเทศไทยถ้าจะใช้จะต้องมีกฎกติกาชัดเจนนะครับ เพราะว่ามิฉะนั้นจะเกิดความสับสน เพราะว่าถ้าหากมี Covid Health Pass แล้ว แปลว่าต้องฉีดวัคซีนให้ครบโดสใช่ไหม ฉีดวัคซีนให้ครบโดสแปลว่ายี่ห้อไหนก็ได้ใช่ไหม ถ้าฉีดซีโนแวคต้องสองเข็มใช่ไหม ถ้าฉีดแอสตราเซเนกาหนึ่งเข็มผ่านไหม หรือต้องสองเข็ม ใครจะเป็นคนเซ็นรับรอง และพนักงานกับผู้ใช้บริการจะมีพาสเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไร ทั้งหมดนี้เป็นเงื่อนไขที่สำคัญเพราะว่าถ้าหากเราบอกว่าขณะนี้ตัวเลขคนติดเชื้อกำลังนิ่งและอาจจะเป็นขาลงต้นเดือนกันยา และเราจะเปิดให้สามารถนั่งกินในร้านอาหารสามเฟสอย่างที่เอกชนเสนอ ก็คือ หนึ่งกันยา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้ากันยา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบกันยา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีเงื่อนไขเพื่อความมั่นใจของทุกฝ่ายว่าจะไม่มีการแพร่เชื้อเพิ่มเติมขึ้นเมื่อมีการคลายล็อก ก็คือเจ้าบัตรโควิด Health Pass นี่แหละครับ แต่ว่ามันไม่ได้ง่าย อยู่ดีๆประกาศแล้วมันจะทำได้ทันที มันมีรายละเอียดมากมายเพื่อป้องกันความสับสนงุนงงที่ทางการเอกชน แพทย์ บุคลากรทางการแพทย์ จะต้องมานั่งตกลงในรายละเอียด เพราะในทางปฏิบัตินั้นอาจจะมีการปลอมแปลง อาจจะมีการบิดเบือน อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันว่าอย่างนี้ถือว่าผ่านหรือไม่ผ่าน ดังนั้นทั้งมาตรฐานทางการแพทย์ ทั้งการมอนิเตอร์ประเมินว่ามันได้ผลหรือไม่ คลายล็อกแล้วมันจะทำให้สถานการณ์นิ่งขาลง หรือถ้ามันจะมีการพุ่งขึ้นมาอีก มันอยู่ตรงเส้นแบ่งตรงไหน เกินวันละ สองหมื่น ใช่หรือไม่ ถ้าต่ำกว่า สองหมื่น ยังเดินหน้าต่อ เกิน สองหมื่น เท่าไหร่ กี่วัน คนติดเชื้อ ถ้าอยู่ในกลุ่มใด อยู่ในคลัสเตอร์ใด จะถือว่าเข้าสู่ขั้นตอนของการพิจารณาจะลดความเคร่งครัดหรือเพิ่มความเคร่งครัดตรงไหนอย่างไร ดีนะครับที่ทุกฝ่ายมานั่งถกแถลงหาทางออก แต่สิ่งที่ประชาชนต้องการคือความชัดเจน เช่น เอ ที เค จะแจกไหมเพื่อจะตรวจ เอ ที เค วัด สมมุติว่า สองครั้ง สามครั้ง สามารถที่จะมี Covid Health Pass นี่หรือไม่ เอ ที เค อาร์ ที พี ซี อาร์ ยี่ห้อของวัคซีน ทั้งหมดนี้เป็นเงื่อนไขที่ต้องตกลงกันให้ชัดเจน ก่อนที่เราจะใช้ Covid Health Pass หรือบัตรประกันความปลอดภัยโควิด เพื่อไปไหนมาไหนได้คล่องแคล่วขึ้น ภายใต้เงื่อนไขของการควบคุมในทุกระดับด้วยครับ